สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับคุณตาคือเก่านะครับ ในช่องแซบนัวหัวม่วนครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวไรท์เบอรี่ครับพี่น้อง เป็นข้าวโรงเรียนครับ บ่แม่นข้าวของเจ้าของครับ อันนี้ก็พาลูกๆ เฮาปลูกไว้ครับ เป็นนาปักดำครับพี่น้อง พื้นที่ก็ประมาณ 3 งานครับ เฮาเฮ็ดเพื่อการเรียนรู้ครับ ปีที่แล้วเฮาใส่ข้าวมันปูไปครับพี่น้องครับ ก็ถือว่างามครับ เป็นดินใหม่ นาแปลงนี้ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ใส่ปุ๋ยคอกครับ เป็นดินใหม่ งามธรรมชาติครับ เพราะว่าธาตุอาหารยังหลายอยู่ครับ ตอนนี้ก็ช่วงปิดเทอมครับ ก็มาเบิ่งเพิ่นครับ ว่าใกล้จะเก็บเกี่ยวครับ บ้านเฮาก็เป็นข้าวดอพี่น้อง ที่เห็นผ้าแยงอยู่ข้างล่างเฮาที่ล้อมไว้ก็เป็น เฮาพาลูกเฮาเลี้ยงกบครับ ปกติข้าวนี่จะต้นเตี้ยพี่น้องนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่างามครับ เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งครับว่าสูงเท่าใดครับ ว่าที่นาของส่วนตัวของผม ผมก็เฮ็ดไว้คือกัน พื้นที่ประมาณ 2 ไร่ครับ ให้เฮาเบิ่งพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง สูงประมาณระดับเอวครับ สำหรับข้าวพันธุ์นี้ ถ้าสูงระดับเอวถือว่างามครับ งามแฮงครับ ว่าที่นาส่วนตัวผมนั่นก็สูงเลยหัวเข่า หน้าขาครับ สูงเลยหัวเข่านิดเดียวครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้าวที่สมบูรณ์ครับพี่น้อง แต่ข้อเสียเพิ่นก็คือ ออกรวงหัวปีครับ ภาษาบ้านเฮาข้าวดอครับพี่น้อง พอเป็นข้าวดอปุ๊บนี่ มันมีหน่อยครับ มีหน่อยนี่นกครับพี่น้อง นกจะมากินก่อนหมู่ครับ เพราะบริเวณรอบข้างยังไม่มีข้าวที่ออกรวงนะครับ ก็เฮ็ดให้เกิดสร้างความเสียหายพอสมควรครับ แต่ตอนนี้ข้าวก็เริ่มออกรวงหลายพื้นที่แล้วครับ ก็นกเริ่มบางเลยครับ บ่ค่อยมาลง แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับพี่น้อง ฮวงเต็มฮวงงามครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง นี่เลยครับ ฮวงเต็มฮวงงามครับ ข้าวพันธุ์นี้ฮวงเพิ่นก็สิบ่ดกบ่หนาส่ำข้าวเหนียวข้าวเจ้าทั่วไปครับ จะบางครับ อันนี้จะเหลือจากนกกินนำแน่ครับ ก็เหียนนำครับพี่น้อง แต่โดยรวมก็ถือว่างามอุดมสมบูรณ์ครับ อีกข้อเสียอย่างหนึ่งของเพิ่นคือในกอเดียวกันครับ มีทั้งฮวงที่พร้อมเก็บเกี่ยว แล้วก็ฮวงที่เพิ่งออกทีหลังก็มีครับ จะบ่พร้อมกันพี่น้องนะครับ อันนี้ออกทีหลังครับ ก็ต้องใช้เวลา อีกเป็นเดือนนะครับ ต้องถ่าเพิ่นได้นี่ครับ อันที่พอเก็บเกี่ยวก็มีครับ ในฮวงเดียวกันครับ จะบ่พร้อมกันครับ ในกอเดียวกันนี่ครับ มื้อนี้สิมาเป่งน้ำนาพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาครับ มาระบายน้ำออกครับ เพื่อง่ายต่อการเก็บเกี่ยวครับ ให้น้ำแห้ง เกี่ยวข้าวกู้ข้าวง่ายครับ มาติดตามกันครับ ครับ พี่น้อง โซนนี้ก็อุดมสมบูรณ์ครับ วันนี้ก็คือขอบคะนาพี่น้องนะครับ งามๆ ครับ ฮวงกำลังกลมย่อยครับ เฮาเป่งน้ำนาพี่น้อง ขุดระบายน้ำออกกันครับ น้ำหลายโพด ว้าย โอ้ย ตกใจงูพี่น้อง งูกินปลา น้ำเริ่มไหลแล้วครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ระบายน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้วครับ เฮาก็จะมีการจับกบครับ เดี๋ยวมาติดตามครับพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่ครับ ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ